สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Fuukana-TV กันอีกครั้งนึงนะครับในวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบ ตัวเล่มของ Grand blue ที่เป็นพิมพ์เก่าพิมพ์ใหม่นะครับซึ่งได้ทำคลิปไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับว่า คาดการณ์นะครับว่าในอนาคตของการพิมพ์ของรักพิมพ์นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นเล่มพิมพ์เก่านะครับอยู่ทางซ้ายผมได้อ่านไปแล้วนะครับแล้วก็ได้บอกไปในคลิปที่แล้วว่าผม มีปัญหาว่าตัวหนังสือมันมีตำหนิเล็กน้อยนะครับก็เลยอยากจะมาดูกันว่าถ้าเกิดว่าซื้อพิมพ์ใหม่มา แล้วก็มาดูกันเนี่ยสภาพของหนังสือมันดีกว่าจริงแต่ว่าเดี๋ยวมาดูข้างในกันดีกว่าว่ามันต่างกันยังไงบ้างนะครับที่เห็นตรงนี้นะครับคร่าวๆก็คือสังเกตได้เลยว่าปกเนี่ยมันจะมีความซีดกว่านะครับแล้วก็จะออกไปทางเหลืองค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับในขณะที่ปกเก่าเนี่ยมันก็จะออกไปทางสีน้ำเงินมากกว่านะครับสำหรับตัวพิมพ์เก่าเนี่ย การพิมพ์พวกสีหรือว่าพวก เรื่องหน้าอะไรต่างๆเนี่ยสำหรับเล่มนี้ถือว่าไม่มีตำหนิอะไรเลยนะจากที่ผมอ่านมาซึ่งเป็นการ์ตูนที่สนุกใช้ได้เลยนะครับสำหรับพิมพ์พิมพ์เก่าเนี่ยรู้สึกว่าเป็นการ์ตูนที่พอได้ลองอ่านจริงๆแล้วรู้สึกว่าสนุกมากนะครับแล้วก็ในด้านของคุณภาพเนี่ยผมรู้สึกว่าพิมพ์แรกทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเอาลักษณะต่างๆของเล่มหนึ่งเนี่ยมาดูกันว่า ตัวของเล่มใหม่เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้แกะซีลเลยเนาะ <laughs> มาดูเรื่องของซีลกันก่อนนะครับอย่างแรกสีออกไปทางเหลืองค่อนข้างเยอะแล้วก็พวกเรื่องไฮไลท์พวกเรื่องความสว่างของปกเนี่ยค่อนข้างที่จะสว่างออกไปทางวาบซะด้วยซ้ำนะครับตอนนี้ผมได้ไปซื้อที่ร้านมานะครับตัวของปกเนี่ยก็ยังเป็นคุณภาพแบบเหมือนเดิมก็คือว่ามีความโค้งมีความมนอะไรเหมือนเดิมนะครับตัวเล่มเนี่ยก็คล้ายๆเดิมนะในแง่ของว่าตัวเล่มจริงๆมันก็เป็นสันเหลี่ยมปกตินะครับเหมือนกับของรักพิมพ์ในพิมพ์เก่านี่แหละ มันก็มีความเป็นสันเหลี่ยม อยู่ประมาณหนึ่งนะครับแต่มันก็จะไม่ได้แบบว่าสี่เหลี่ยมเป็นแข็งๆเหมือนพวกพิมพ์ในช่วงเมื่อประมาณปีสองปีที่แล้วที่ว่ามันมีการปรับเปลี่ยนเรื่องการผลิตนิดหน่อยนะครับแล้วก็พวกเรื่อง ของสันปกเนี่ยอันนี้เนี่ยก็จะเป็นปัญหาเดิมของรักพิมพ์ที่ว่าผมไปดูมาที่ร้านเนี่ยผมต้องเลือกอยู่ประมาณหนึ่งนะครับเพราะว่า ตัวปกของหนังสือเนี่ยก็มีลักษณะที่เขาเรียกว่าสันเบี้ยวค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เลยเลือกเป็นเล่มที่สันรู้สึกว่าโอเคประมาณนึงมานะครับแล้วก็ซื้อเล่มนี้มานะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดู ปีที่ผลิตกันสำหรับในพิมพ์แรกเนี่ยผมเคยบอกไปแล้วว่า ผลิตในปีห้าเก้าผลิตในเดือนสิบเอ็ดปีห้าเก้านะครับวันที่หนึ่งซึ่งเดี๋ยวอันนี้เนี่ย มันผลิตในปี นี้นะครับก็คือปีหกห้าแล้วก็เดือนเจ็ดนะครับวันที่ห้า แล้วอันนี้เนี่ยคือมันอยู่ในช่วงที่ ผมก็ได้ไปดูพวกหนังสือเก่าๆที่ว่ารักพิมพ์เพิ่งออกมาในช่วงประมาณกลางๆปีที่ผ่านมาเนี่ยแล้วผมก็ไปดูนะครับหนังสือส่วนใหญ่ในนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นหนังสือที่อยู่ในลักษณะเดียวกันหมดก็คือมันเป็นช่วงที่ล็อตหนังสือของทางรักพิมพ์เนี่ยมันจะมีปัญหา ค่อนข้างประมาณหนึ่งในเรื่องของเรื่องการพิมพ์เรื่องเกี่ยวกับสีสำหรับเรื่องของคุณอันโจเล่มห้าเนี่ยที่ผมเคยเล่าไปในซื้อแล้วเก็บตอนนั้นเนี่ย ก็เคยพูดถึงไปประมาณนึงว่าปกเนี่ยมันจะมีความซีดอยู่ประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผลิตในวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดปีหก ห้า ซึ่งก็ซึ่งเป็นก่อนหน้าเออซึ่งเป็นก่อนหน้าของ Grand blue แค่ไม่กี่วันเองนะครับซึ่งก็ถือว่าในช่วงล็อตที่ผลิตในช่วง ประมาณเดือนเจ็ดหรือว่าก่อนหน้านั้นสักประมาณนึงเนี่ย หนังสือเขาจะค่อนข้างมีปัญหาเรื่องของสีซีดนะครับเดี๋ยวจะมาให้ดูกันอันนี้ก็จะมีหลายๆเล่มเลยนะครับที่สีซีดนี่ก็เป็นเมเมเดนเล่มสอง นะครับเมเมเดนเล่มสองนี่คือเห็นได้ชัดเลยว่าสีเนี่ย จางมากๆนะครับแล้วก็ดูกันตรงนี้ก็คือนี่ครับ ผลิตในวันที่หนึ่งเดือนหกอันนี้คือเดือนหกนะครับหนังสือเดือนหกเนี่ยก็ยังจะมีปัญหาเป็นสีซีดมีวัดป่วนชมรักซึ่งเป็นของอาจารย์เองด้วยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ผลิตมาในเดือนหกเหมือนกันนะครับก็จะมีปัญหาสีที่ค่อนข้างที่จะซีดใช้ได้เลยนะครับ เรื่องกิฟเว่นนี่ก็ถ้าเทียบกับปกเล่มห้าเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่ามีความซีดค่อนข้างเยอะอันนี้เนี่ยก็ผลิตมาในช่วงเดือนห้านะครับแล้วก็อันนี้อีกต่างหากนะครับก็คือเกิดมาชาตินี้อุ๋งจะไม่ยอมโดนฆ่าแล้วค่ะซึ่งอันนี้นี่ก็พิมพ์มาในเดือนสี่นะครับก็คือในช่วงเดือนสี่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าก่อนเดือนสี่ด้วยไหมเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการพิมพ์หนังสือที่ ค่อนข้างที่จะมีปกซีดค่อนข้างเยอะนะครับที่เขามาแก้จริงๆเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นหนังสือของตัวคุณโคมิซังมากกว่าที่รู้สึกว่าปกเนี่ยมันจะมีการผลิตที่ปกเนี่ยมีสีที่เข้มกว่าตัวของพิมพ์เก่าด้วยซ้ำนะครับถ้าเกิดว่าเทียบกันแล้วนะซึ่งพอมาเทียบกับของ Grand blue เนี่ยก็เห็นได้ชัดนะครับว่าตัวปกของเขาเนี่ยก็มีคุณภาพที่เอาตรงๆก็คือ drop ลงไปประมาณหนึ่งนะครับสำหรับปกของเล่มใหม่อย่างนี้นะครับแต่ก็ ถือว่าผมคิดว่าในลักษณะของเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะปกมันราคาหกสิบห้าบาทใช่ไหมถ้าเป็นเรื่องตำหนิแค่นี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เคยเก็บเล่มแรกมาเนี่ยไม่ค่อยดูออกหรอกนะครับว่าปัญหามันอยู่ที่ตรงไหนนะครับซึ่งก็โอเคนะอย่างน้อยเขาก็คือเขาผลิตมาเพิ่มเพื่อที่จะให้ได้เก็บกันได้แบบง่ายๆนะครับโอเคต่อมาเดี๋ยวเรามาแกะซีลดูกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับซีลของลักพิมพ์สำหรับซีลในนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าซีลเขาไม่เหมือนเดิมเลยนะเมื่อก่อนอะ ปกของลักพิมพ์มาถ้าเป็นคลาสสิกหน่อยมันจะต้องมีเป็นย่นๆตรงนี้แล้วก็ดึงออกมาแล้วตัดได้ง่ายแต่นี้เนี่ยรู้สึกว่าซีลใหม่ๆของเขาเนี่ย มันจะอยู่ข้างบนตรงนี้หมดละหรือไม่บางทีก็ซีลก็อยู่ตรงมุมอื่นนะครับ แกะให้ได้ดูกันดีกว่า สำหรับซีลเล่มนี้ก็ถือว่าไม่ได้ตึงมากนะครับไม่ทำให้หนังสือมันยับหรือว่าอะไรนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โอเคอยู่นะก็คือ หนังสือเนี่ยก็มันจะไม่ได้แบบว่ามีรอยที่ย่นไปตามพวกปกอะไรพวกนี้ก็ถือว่ายังเป็นเรื่องดีนะครับซีลมันไม่ได้แบบว่ารัดซะจนหนังสือมันแน่นแล้วมันก็เบี้ยวแล้วก็เสียรูปไปนะครับ โอเคนี่คือตัวเล่มของ Grand blue นะครับที่เป็นพิมพ์ใหม่นะ ตัวของกระดาษการพิมพ์อ่อนเดี๋ยวเทียบหน้าสีกันสักนิดนึงแล้วกัน สำหรับหน้าสีเนี่ย จากที่เห็นตรงนี้นะผมพอจำได้ว่า เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือสีจะค่อนข้างจางกว่านะครับ แต่ว่าพวกเรื่องความสดเนี่ยก็ประมาณนึงนะครับ ก็ถือว่า อยู่ในระดับที่ยอมรับได้ไหม อันนี้ถ้าเกิดว่าดูจากกล้องมันจะดูเข้มใช่ไหม แต่ว่าถ้าดูจากสายตาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจางกว่าประมาณนึงนะครับ แต่ว่าก็เป็นโทนที่ถือว่าพอรับได้นะครับ แต่ว่าเรื่องของพวกสีของน้ำทะเลของพวก Grand blue ด้วยความที่ว่ามันสีฟ้าเนี่ย มันเป็นสีธีมหลักของเรื่องนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าตัวสีที่เป็นเขียวน้ำทะเลของปกเล่มเก่าเนี่ยมันจะ มีความแบบสดแล้วก็มีความสวยมากกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่า ก็ถืออยู่ในระดับที่พอเรายอมรับได้นะ เดี๋ยวมาดูปกข้างในกันก่อน <laughs> เรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่มีความกาวค่อนข้างพอสมควรนะครับ แล้วก็ปกข้างในเนี่ยก็ยังใช้เป็นโทน screen tone เหมือนเดิมก็คือเป็นสีดำ ขาวดำเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะมีเป็นปัญหากับในเล่มหรือว่าเป็นการผลิตอื่นๆหรือเปล่าที่ว่าพวกการผลิตสีของปกข้างในเนี่ยบางทีก็มีสีชมพูบ้างมีสีเขียวบ้างจากที่คนเคยบ่นๆกันมานะครับ ตัวของการอ่านเล่มอะไรงี้ผมรู้สึกว่าโอเคเลยนะ ก็เหมือนแบบว่าเป็นหนังสือรักพิมพ์ที่มีคุณภาพ เล่มนึงแหละ แต่ว่าพวกเรื่องของสี อย่างพวกหน้าปกอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า เห็นเลยว่าพวกหน้าสีข้างหน้าเนี่ยมันจะมีความสดที่ต่างกันอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ซึ่งสำหรับเล่มใหม่เนี่ยก็จะดูเป็นสีแบบออกไปทางสว่างซีดมากกว่า แต่ว่าตัวของเล่มเก่าเนี่ยก็จะมีความเข้ม ค่อนข้างเยอะ นะครับ ตัวเล่มเก่าเนี่ยจะมีความเข้มกว่าค่อนข้างเยอะ สำหรับตัวเนื้อกระดาษที่เป็นกระดาษ Eye Care Paper ด้านในนะฮะ ผมคิดว่าก็ เป็นกระดาษที่ คือดูดูจากคร่าวๆตรงนี้ผมคิดว่าเป็นกระดาษเกรดเดียวกันแหละ กับที่เขาทำมาในตลอดพวกช่วงระยะสิบกว่าปีที่ผ่านมา ผมว่าก็เป็นกระดาษที่คล้ายๆกัน พอสมควรนะครับ แต่ว่าพวกเรื่องของการปริ้นพวก เรื่องขาวดำหรือ screen tone เลยเนี่ย ก็จะผมรู้สึกว่ามันจะจางลงกว่าเดิมหรือเปล่าวะ เนื่องด้วยว่าตัวเล่มเก่าเนี่ยมันเป็นกระดาษ Eye Care ที่มัน ระยะเวลามันผ่านมาค่อนข้างนานก็จะมีความเหลืองกว่านะครับ ตามกาลเวลาของมันอยู่แล้ว แต่พอเป็นในกระดาษพิมพ์ใหม่เนี่ยผมรู้สึกว่ากระดาษอะมันมีความลื่นขึ้น ลื่นมือขึ้น มันจะไม่เหมือนกับตัวพิมพ์เก่าที่รู้สึกว่า กระดาษเนี่ย ผมรู้สึกว่ากระดาษพิมพ์เก่าอ่ะมันหนากว่านะครับ Eye Care Paper นะครับ ผมรู้สึกว่ามันหนากว่าประมาณหนึ่งเลย แล้วก็เนี่ยบึกมันจะมีความเข้มกว่าเยอะ ซึ่งถ้าเทียบกับตัวของเล่มใหม่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะเป็นพวกมันจะเป็นระดับความหนาของ Eye Care Paper ในพวกกระดาษหรือว่าการ์ตูนใหม่ๆของทางรักพิมพ์ที่ว่าเขาทำออกมาแล้วมันจะมีความที่ เบาแล้วก็บางลงนิดนึงนะครับ แต่ว่าพวกเรื่องการปริ้นอะไรพวกนี้ผมก็ยังรู้สึกว่า หลายๆหน้าเนี่ยมันก็ยังเข้มอยู่นะเนี่ยเออ การ screen tone อะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันยังเข้มอยู่นะครับไหนลองมาดูบางหน้าตรงนี้ซิ ที่มันมีความเข้ม ผมก็รู้สึกว่ามันก็ยังเข้มอยู่นะในส่วนที่มันต้องแบบว่ามีการ screen tone แบบให้มันเยอะๆนะ แต่ว่าในพิมพ์เก่าเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าจากตาตรงนี้ผมจะรู้สึกได้เลยว่าตัวของพิมพ์เก่านะมันจะมีความเข้มกว่า ประมาณหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าตัวพิมพ์ใหม่จะแย่นะ ตัวพิมพ์ใหม่ถ้าเกิดเป็นช่วงขาวดำอะไรเงี้ยผมคิดว่ารับได้นะครับ เรื่องของตัวหนังสืออะไรจากที่ดูตอนนี้รู้สึกว่า ไม่มีปัญหาเรื่องของว่าหน้ามีหน้าที่จางลงหรืออะไรเลยเนาะ เดี๋ยวผมอ๋อโอ๊ยนี่ไงเอาละ คราวนี้พอพอจะเห็นบางหน้าบ้างแล้วนะครับสำหรับในนี้นะว่าถ้าเกิดว่ามองมันสะท้อนกับไฟบางทีเนี่ยผมจะรู้สึกว่ามันจางนิดนึงเดี๋ยวผมขอลองเทียบกับตรงนี้หน่อย ส่วนใหญ่มันจะเป็นหน้าที่อยู่ท้ายๆนะครับเพื่อไม่ให้สปอยแล้วกันนะ โอเคโอ้โหวันนี้เห็นชัดมากถ้าดูกันตรงนี้จะเห็นชัดมากว่าในพิมพ์เก่าเนี่ยมันจะมีความเข้มกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าในพิมพ์ใหม่เนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันจะจางๆไปประมาณหนึ่งเนาะถ้าในแง่ของตัวคุณภาพของตัวเล่มเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาทำออกมาค่อนข้างดีแล้วแหละ แต่แค่ว่าพวกเรื่องหมึกอะไรในตอนเดือนสี่หรือเดือนห้าจนถึงเดือนเจ็ดที่ผมเคยได้เล่าไปเมื่อกี้เนี่ยผมก็รู้สึกเลยว่ามันจะเป็นช่วงที่นักพิมพ์เขาจะยังมีปัญหาเรื่องของการพิมพ์มากในเรื่องของว่า หน้าของพวก ด้านในเนี่ยบางทีมันอาจจะมีความจางอยู่นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้จางเยอะเท่ากับ บางเล่มในช่วงตอนเดือนสี่เดือนห้าหรือว่าเดือนหกที่มันทำออกมาที่เขาบอกว่า มันจะมีพวกเรื่องตำหนิที่ว่าข้างในเนี่ยมันจางซะจนบางทีมันอ่านไม่รู้เรื่องนะครับหรือว่าอ่านไม่ค่อยได้ซึ่งผมก็ได้เจอมากับบางเล่มนะอย่างเรื่องไอ้ วายร้ายกับคุณชายสบายๆของเขาอะไรนะ <laughs> ผมจำชื่อเรื่องนั้นไม่ได้อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ มีหน้าที่จางอยู่ค่อนข้างเยอะมีตำหนิค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเรื่องนั้นนะฮะโดยรวมแล้วนะครับขอสรุปเลยแล้วกันว่า ตัวของ Grand blue ในพิมพ์ใหม่เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ว่า ยอมรับได้นะครับในในแง่มุมของการที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะเก็บลักพิมพ์ในราคาที่ยังถูกอยู่ในสมัยนั้นนะครับซึ่งเขาก็ใจดีมากเลยนะที่เขาแบบว่าไม่ได้ขึ้นราคามาเพราะว่า <laughs> ปีหน้านี่เขาก็ขึ้นราคาไปเก้าสิบห้าแล้วนะสำหรับคนที่ไม่ได้ทราบนะครับก็ตรงนี้เนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่า ถ้าเกิดว่าใครอยากเก็บก็เก็บไปเถอะครับเพราะว่าตัวเล่มโดยรวมแล้วเนี่ยคุณภาพของเขาเนี่ยก็ยังมีความที่โอเคมากๆอยู่แหละถึงแม้ว่าตัวของการพิมพ์อะไรเงี้ยมันจะไม่ได้มีความว่าคมหรือว่ามีความชัดเข้มเท่ากับตัวของพิมพ์เก่าที่เป็นพิมพ์แรกที่เขาทำออกมาแต่ว่าถ้าเป็นพิมพ์นี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่า ยังยอมรับได้ในราคาเท่านี้แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าซื้อในตัวเว็บไซต์ของเขาเนี่ยเขาก็ลดราคาลงไปตั้งสิบบาทเนี่ยซื้อไปเถอะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะอ่านเพราะว่าโดยรวมแล้วเนี่ยจากที่ผมลองอ่านเล่มหนึ่งมารู้สึกว่าเป็นการ์ตูนที่สนุกมากๆเรื่องนึงเลยแล้วก็ คือถ้าเทียบกับวัดป่วนเนี่ยก็ถือว่าผมคิดว่า Grand blue อาจจะสนุกกว่าด้วยซ้ำถ้าทำมาได้ยาวขนาดนี้แสดงว่ามีความยอดนิยมแล้วก็มีความสนุกอยู่พอสมควรเลยทีเดียว นะครับก็ถือว่าเป็นการเทียบกันประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Grand blue ในพิมพ์ใหม่แล้วก็พิมพ์เก่าเนาะใครสนใจก็ลองไปซื้อกันได้นะครับตามร้าน ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือว่าตามร้านประจำนะครับหาร้านประจำซื้อเอาก็ได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการเทียบ เล่มของ Grand blue นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับ Fuukana-TV วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคำแนะนำอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ลงใต้คลิปด้านล่างนะครับหรือว่าจะสนับสนุนผมในช่องทางอื่นๆก็มี ข้อมูลอยู่ทางด้านล่างของรายละเอียดคลิปแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับวันนี้ไปก่อนไว้เจอกันใหม่คราวหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ